เคยสงสัยไหม ว่าทำไมเราทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยอิสระได้จริงสักที นั่นเพราะว่ามีระบบหนึ่งที่คนส่วนน้อยสร้างไว้ ให้ให้คนส่วนใหญ่จำนนเยี่ยงทาส มันคือระบบห่วงโซ่แห่งการควบคุม ที่ประกอบด้วย สาม กรงใหญ่ การศึกษาแบบจำนน การเงินแบบทาสหนี้ ค่านิยมปลอมที่ทำให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลง แล้วจะหลุดยังไง เข้าใจระบบนี้ก่อน แล้วสร้างทางออกของตัวเอง หนึ่ง. เปลี่ยนจากหาเงิน สร้างสินทรัพย์ สอง. ใช้เครื่องมือใหม่ บล็อกเชน เอ็น เอฟ ที เอ ไอ สาม. ร่วมทีมที่เปิดโอกาสจริง อย่าง Oxcash เอ็น เอฟ ที Pro สี่. ฝึกใจให้หนักแน่น เหมือนทองคำ ไม่ต้องพูดเยอะแต่แพง จำไว้ โลกนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เรารวย ถ้าไม่ออกแบบชีวิตเอง เราก็แค่จะอยู่ไปวันๆจนตาย Oxcash เอ็น เอฟ ที Pro ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที แต่คือระบบแห่งความรับผิดชอบ และความเข้าใจมนุษย์ ตามฟังลุงฮูเลยค่ะ ลงมือเปลี่ยนแปลง และเข้าใจว่าเราจะใช้ข้อมูลและเครื่องมือเหล่านี้ในการสร้างความเป็นอิสระให้ตนเองอย่างไร แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเราแพงกว่าที่คิด เราเป็นได้มากกว่าที่เห็น เราทำได้มากกว่าที่เรารู้ ตื่น ค้นหาตนเอง พร้อมจะอิสรภาพหรือยัง Oxcash เอ็น เอฟ ที Pro คือทางไป